สวยแล้วครับพี่น้อง ลงเขาไม่ได้ปลาซ่าครับผม <laughs> นะครับต้องล้นควันน้ำหนาแล้วครับผมทั้งนี้น้อยได้ให้ครับ ให้ครับผม ต้องล้นควันเลยครับผมใส่ ครั้งแรกครับ เอายากเลยครับผม สวัสดีครับพี่ๆน้องๆวันนี้หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นกับพามาหาเลาะป่ากันแล้วครับผมช่วงโควิดนี่ก็ไม่ได้ไปไสดอกครับผมได้ออกแต่ป่าเนี่ยแหละครับปลอดภัยดีที่สุดแล้วครับผม วันนี้ก็มาหาเลาะตามนะครับตามห้วยตามหนองนิดหน่อยนะครับผมตามป่าไผ่ครับว่าจะมีป่ะครับแล้วก็ เดินมาสักพักแล้วครับก็เจอละหางแรกครับผมนี่ครับ นี่ครับอยู่ในป่าไผ่นะครับผม นี่ครับ หางกับพองามๆครับผมบ่ใหญ่บ่เล็กครับผมกำลังงามๆสวยๆครับผมไปเอากันครับผม อยู่เลิกเลยครับเห็นบ่ครับ เดี๋ยวครับรุ่นครับ เดี๋ยวเลยครับพี่น้อง หางแรกครับ <laughs> เอายากเลยครับผม นี่ครับครึ่งชั่วโมงกว่าครับนี่ครับ หางงามๆครับผม ไปหาต่อครับผมเอาล้างไปกินครับผม มีห้อยแตกหน่อยหนึ่งครับตอนเอาลงมาครับผม ไปครับหาต่อครับ สวยแล้วครับพี่น้อง ลงเขาไม่ได้ปลาซ่าครับผม <laughs> บรัวาบางเหนียนปลาซ่าครับผมไปครับถอนโตออกไปครับผมเมื่อกี้ก็เจองูเห่าขวางทางอยู่ครับผม โอ้ตัวเบิ่มเลยครับ ไปครับออกไปครับผม ครับผม เมื่อกี้หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นหลังจากที่ได้เอามิมไปครั้งแรกครับผม แล้วก็หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็เลยเดินเดินข้ามมาป่าอีกฝั่งหนึ่งครับผม ป่านี่หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็มันเป็นป่าหกไหลครับผม ย่างไปสักพักเจองูเห่าขวางทางอยู่ครับไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่เพียงน้องเบิ่งครับสักพักมันมันถึงจะเลื่อยหนีครับหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็เลยลองลองเดินเดินเลี่ยงๆหาไปเรื่อยๆครับไปเจอศาลาศาลาล่างครับผม เราไปคล้ายว่ามีคนนั่งอยู่ในศาลาครับผมหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็ เลยส่องเข้าไปเบิ่งดีๆครับกลายเป็นพระพุทธรูปครับถึงรู้ว่าป่ามันเป็นป่าซ่าป่าซ่าครับเป็นป่าซ่าเก่าครับผม หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็เลยต้องรีบถอนตัวออกมาครับผม ยืนสันหลังวาบเลยครับเพราะว่าหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็เป็นคนในพื้นที่นะครับเห็นเบิ่งแผนที่ใน Google นะครับ มันเห็นเป็นป่าเป็นป่าตะนามีหามิมครับก็เลยลองเข้าไปหาเบิ่งครับผมแต่ว่าไม่ได้ศึกษาข้อมูลดีๆว่ามันมันเป็นป่าซาเขา <laughs> เกือบแล้วครับผม <laughs> เสียวเลยครับผมเลยต้องรีบถอนตัวออกมาครับผมก็เลยเดินมาหาป่าไหมครับป่ารอริมทางนะครับผม จักจะมีบ่มีครับคันบ่มีก็คงจะกลับบ้านแล้วครับผม <laughs> เมื่อกี้ก็โอ้เสียวเลยครับผม <laughs> เดินเข้าไปถึงเขาป่าซาบ่รู้ว่ามันเป็นป่าซาครับผม ครับผมเดี๋ยวไปหาลองหาเบิ้งแถวๆในเมืองครับว่าจะมีบ่มีบ่มีก็กลับบ้านแล้วครับฝนก็มาแล้วครับผม ไปครับ ครับผม ย่างมาสักพักก็เจอแล้วครับฮังที่สองครับผม ป่าใหม่ครับ <laughs> หลังจากออกมาจากป่าช้าครับผม นี่ครับ ครับผม ฮังกับพองามๆอยู่ครับผม ไปเอาน้ำกันครับ ครับพี่น้อง เอาน้ำกันครับ ดุเลยครับผม แตกโตใส่เมื่อกี้ครับผม <laughs> ต้องยื่นไฟล้นกันครับผม แตกโตแล้วครับผม หายครับผม หาย <laughs> นะครับต้องล้นควันน้ำหนาแล้วครับผม ฮังนี้น้อยได้หายครับ หายครับผม ต้องล้นควันเลยครับผมใส่ ฮังอ่อนๆครับผมแต่หัวน้ำเต็มเลยครับผม แต่ว่าบ่ปิดตาแต่ว่าเต็มครับผม งามอยู่ครับผม ฮังอ่อนๆครับผม กำลังน่ากินครับผม ไปครับ หางอ่อนครับผม น่ากินเลยครับ นะครับน่าจะทิศกว่าครับฮังนี่ครับ โอ้ยแม่นตามมาแล้วครับผม ครับ ใส่ถุงครับผมถุงสะอาด ไปครับ พี่น้อง กูได้มานั่ง นอนอยู่ในป่านะครับเห็นเสื้อมาครับ นะครับมีฮอดน้ำเป๊ปซี่ครับผม มีฮอดของกินครับผมพูดนะครับ เสื้อไปเนี่ยอยู่ในป่าเลยครับผม <laughs> เพิ่นมาเฮ็ดอย่างน้อเนี่ยเนาะ ไปครับไปเบิ่งมิมครับผมเห็นเทิงนี่ครับ น้ำหวานงามเลยครับผม ลงมาแล้วครับผม นี่ครับ งามบ่ครับผม หางอ่อนๆน่ากินเลยครับผมนี่ครับ หัวน้ำ งามเลยครับผมนี่ครับ เต็มเลยครับหัวน้ำครับเกือบจะปิดตาเบิดครับผม ครับผม เอาล้างไปกินครับผม ครับ งามเป็นไง เกสรครับผม เหลืองอลามเลยครับผม น่ากินครับเกสรก็น่ากินนะครับผม ครับใส่ถุงไว้ครับผม ครับหลังที่สามครับผมไปหาต่อครับ ครับผม ย่างไปย่างมาริมทางก็เจอแล้วครับผมหังหนึ่งครับผม นะครับ หังถือว่างามอยู่นะครับถือว่าหังใหญ่อยู่ครับผม ไปครับไปเอาน้ำกันครับผม เดี๋ยวครับผมหังที่สามครับผม หัวน้ำเต็มเลยครับ เป็นหังกระดาษครับผมหังอ่อนเลยครับผมนะครับตรงกลางอยู่มีตัวอ่อนน่ากินอยู่ครับผม นะครับเห็นนะครับเต็มทุกรูเลยครับ น้ำหวาน นะครับผม ตัวโอเคอยู่ครับผมหังนี่ครับผมหังอ่อนๆน่ากินครับผม เก็บครับผม ล้างไปกินครับ นะครับตัวอ่อนมันครับอ่อนน่ากินเลยครับผม ไปครับหาต่อครับ นี้ก็สี่ลังครับผม หนึ่งสองสามสี่ ครับพอได้กินอยู่ครับผม บ้านครับ ครับผม หาสักพักกับบ่มีแล้วครับผมสงสัยมื้อนี้ก็ได้ประมาณสี่หังครับผม โอ้ยเมื่อยครับผมถึงเมื่อยถึงเสียวครับ เจอฮอดงู หลงฮอดเขาป่าซ่าครับผม โอ้คราวหลังต้องศึกษาดีๆแล้วครับผม ดียังได้มาแวะป่าข้างทางยังได้ไปอีกสามหังครับรวมกันเก้าเป็นสี่หังครับผม <laughs> เกือบแห้วแล้วครับผม เดี๋ยวก็ ขอบคุณที่ไลน์นะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวรอชมคลิปใหม่นะครับว่าหนุ่มจักรรัตน์พลัดถิ่นจะเฮ็ดคลิปยังไงพี่พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มจักรรัตน์พลัดถิ่นด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มจักรรัตน์พลัดถิ่นทำคลิปต่อไปส่วนหนุ่มจักรรัตน์พลัดถิ่นอาจจะไปตอบซ่าหรือตอบคอมเมนต์เพื่อนซ่าหรือเยี่ยมเยียนเพื่อนซ่าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับอาจจะต้องใช้เวลาครับผมเพราะว่าต้องเข้าไปให้กำลังใจเพื่อนหลายคนครับผมแล้วก็ไปเบิ่งคลิปไปเบิ่งส่งกำลังใจเพื่อนครับก็ต้องใช้เวลาหลายอยู่ครับผมอาจจะซ่าน้อยต่อไปแน่นอนชัวร์ๆครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม กลับบ้านแล้วครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ